สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แม่น้องก็อยู่ที่ร้านขาย แว่นตาค่ะ กรอบแว่นนะคะ แม่น้องก็พาป๊าป๊ามาซื้อแว่นตาค่ะ เพราะว่าอันเก่านะคะก็ เริ่มแบบขอบมันป๊าป๊าบอกว่ามันเริ่มลอกแล้วนะคะป๊าป๊าเขาก็อยากจะเปลี่ยนใหม่ เพราะว่ามันก็ใช้นานแล้วค่ะ อันเก่าค่ะ มีการบอกเมียนะคะ ก่อนจะมาที่รักฉันอยากให้เธอไปช่วยฉันเลือกกรอบแว่นหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ พอแม่น้องมาด้วยใช่ไหมคะเขาก็ลองหลายๆแบบอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า เออ ฉันไม่รู้ว่าฉันคิดผิดหรือคิดถูกนะที่เอาเธอมาด้วย เพราะว่ามันยากต่อการตัดสินใจ <laughs> พอเอาเมียมาด้วยนะคะ เมียก็บอกอันนี้ไม่เหมาะกับเธอ อันนี้ไม่เหมาะกับเธออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยสุดท้ายแล้วก็เลยต้องได้แบบว่า แบบคล้ายๆอันเดิมนะคะ นึกขำป๊าป๊ามากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราซื้อแว่นตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่น้องกับป๊าป๊าเราก็จะมีเวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะว่า ก่อนที่จะมาร้านแว่นนะคะ แม่น้องก็ได้ไปลองรองเท้าค่ะ เป็นรองเท้าสำหรับหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้หน้าหนาวแล้วค่ะ แม่น้องก็เลย จะไปหารองเท้าสำหรับใส่หน้าหนาวที่มีขนบุข้างในค่ะ ก็ไปลองไว้แล้วนะคะป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวตอนก่อนกลับบ้าน เดี๋ยวเราค่อยไปแวะเอาค่ะ <laughs> ตอนนี้ป๊าป๊าก็เข้าไปข้างในนะคะ เพื่อทำกรอบ ทำแว่นนะคะ <laughs> ตอนนี้แม่น้องก็นั่งรอนะคะ หลังจากที่เราเสร็จธุระ จากช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะไปรับน้องพอใจไปส่งที่โรงเรียนไทย หลังจากที่ไปส่งน้องพอใจที่โรงเรียนไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่โมง 4:30แม่น้องก็จะไปทำงานต่ออีกค่ะ ตอนนี้นะคะที่ประเทศสวีเดนเข้าสู่หน้าหนาวเต็มตัวแล้วนะคะ ต้นไม้ใบไม้ก็เริ่มร่วงแบบ เริ่มเหลืองแล้วก็ร่วงไปบ้างแล้วค่ะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะที่ประเทศสวีเดน ไม่รู้ว่าที่ประเทศอื่นๆ หรือว่าที่ประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเราเป็นยังไงนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกับแม่น้องได้นะคะ ช่วงนี้แม่น้องก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาค่ะ ยุ่งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่ประเทศสวีเดนค่ะ เขาก็เปลี่ยนกฎหมายใหม่อะไรหลายๆอย่าง แล้วด้วยความที่ว่าเรามาอยู่ใหม่ใช่ไหมคะ มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบว่าเราต้องมีความ active มีความกระตือรือร้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่น้องก็ต้องวิ่งทำงานนะคะ 2 ที่ 3 ที่เพื่อให้ชั่วโมงมันครบ หรือว่ารายได้มันเพียงพอในการยื่นขอวีซ่านะคะ หรือว่า หลังจากที่เราได้วีซ่าอยู่อาศัยถาวรแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ขอสัญชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเลยนะคะ พอหลังจากที่ว่างจากทำงานหรือวันไหนเราเหนื่อยเราไม่ได้ไปทำงานในตอนเช้าที่แบบว่า งานประจำที่เราไปทำเราไม่ได้ไปทำในตอนเช้า เราไม่มีตารางงาน แม่น้องก็นั่งเรียนออนไลน์ค่ะ เรียนเพื่อให้รู้ภาษาของเขามากขึ้นนะคะ ค่อยๆพัฒนาไป เพราะว่าเรามาใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ปีแรก2ปีก็เป็นยังปีที่แบบว่าในช่วงที่กฎหมายเขายังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ มันก็ยังชิลๆใช่ไหมคะ มันก็ยังไม่กดดันตัวเอง พอหลังจากที่เขาเปลี่ยนกฎหมายใหม่ มันก็ต้องกดดันตัวเองค่ะ ไม่ใช่ว่ากดดันมากนะคะ ก็คือแบบว่าเราต้องพยายาม active ทำตัวเองให้ได้แบบ เราจะต้องอยู่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในต่างแดนได้ ถ้าสักวันหนึ่งเราไม่มีสามีอะนะคะ เราก็ต้องเป็นเสาหลักให้กับลูกอยู่ในต่างแดนได้อะไรเงี้ยค่ะ เหนื่อยแต่มันก็มีความสุข เหนื่อยแล้วก็มีความสุข แล้วก็ทำให้เราแบบว่าทำงานเราก็มีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเงินมากขึ้น เพราะเราทำงานหลายที่หลายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้เราทั้งสนุกทั้งเหนื่อยทั้งมีความสุขปะปนกันไปค่ะ เป็นรสชาติของชีวิตอีกแบบนึงนะคะ ป๊าป๊าก็เข้าไปได้หลายนาทีแล้วนะคะเนี่ย ยังไม่ออกมาเลย เดี๋ยวแม่น้องจะเดินเข้าไปดูค่ะ